สวัสดีครับผมเหนือ To Meet You วันนี้นะครับเราก็จะมากินเจ้ามาม่าตัวนี้ไม่รู้มันชื่อว่าอะไรไม่ว่ามันเป็นแบบภาษาอังกฤษอ่านไม่ค่อยออกผมเป็นคนแบบไม่เก่งอังกฤษด้วยเฮ้ยมันเป็นภาษาไทยด้วยเดบัก habanero kimchi jjigae Cup Noodle คือผมเห็นนะที่เขารีวิวกันนะมันจะแบบเผ็ดมากและข้างกล่องเนี่ยมันก็จะมีเขียนว่าเนี่ยมันจะมีระดับความเผ็ดนะ อันนี้มันเขียนว่าอะไรนะ Orange Habanero
<laughs>
ใช่ปะวะเฮ้ยแล้วบอกว่ามันมีเลขด้วยมันน่าจะเป็นหน่วยสโควิลมั้งผมเคยอ่านมานะ
โอ้หน่วยสโควิล
ธรรมดาครับ
คือแบบมันเป็นแบบน้ำใช่ไหมแล้วแบบแห้งมันไม่มีใช่ไหม
ใช่ แบบแห้งหมด
แต่แห้งหมดเพราะอะไร
มันแบบเขาลดราคาเพราะใช้อะไรสมัครสมาชิกอะ
อ๋อ member ใช่ไหมมันเลยไม่มี
เขาก็เลยมากินกันดูจาก
คือเหนือจะกินไอ้ถ้วยนี้ให้หมดเลยใช่ไหม คือคอนเซปต์ของเราคือต้องกินให้หมดนะคือเราต้องกินแล้วไม่เหลือนะ
บ้านมีอะไรกันนะไอเฉาก๊วยเฉาก๊วย
เออเรา
ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย
โอเค
แต่ต้องทำเตรียมนะต้องตามเตรียมนะไม่ใช่เพจอยู่
ฮะ มันอาจจะไม่เผ็ดก็ได้มันอาจจะแบบเป็นแบบเขาหลอกหรือเปล่าไม่หรอกมันของเราอาจจะทนได้มากกว่านั้นไงเหนือเป็นคนกินเผ็ดเก่งไง
300,000สโควิล มันมีคำเตือนด้วยนะ
คำเตือนคือ
เผ็ดมาก
เตือนแล้วนะจ๊ะแค่นี้เองมันกลัวอะไรเอางี้แล้วกันเดี๋ยวให้เหนือไปต้มก่อนดีไหม
เผ็ดมาก ไม่เหงื่อไหลวะ
<laughs> เดี๋ยวถ้าต้มเสร็จแล้วเรามาเจอกันโอเคไหม
โอเคครับ
โอเค
ไป
ใช้ได้หรือยังเหนือ
ยังแข็ง
ไหนดูสิขอดูหน้าตาหน่อยสิเปิดให้แข็ง
เอาออก
หายไหนดูสิไม่น่าเผ็ดอ่ะเหนือไม่น่าถึง300,000โควิลอะไรของเขาหรอกพี่ว่าเอ๊ะแต่มันมีพริกสองซองหรือเปล่าเมื่อกี้
ซองเดียวซองเดียว
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวทำไมพอแบบรู้สึกมองไปแล้วก็ไปอ่านคำเตือนเขาอะ
คำเตือนว่าอะไร
เผ็ดมากเตือนแล้วนะ
เฮ้ยมันไม่เผ็ดหรอกเชื่อพี่ดิ
เขาบอกเผ็ดมากเตือนแล้วนะมันก็รู้สึกแบบ
พี่เรียนมาไม่น่าเผ็ดหรอกเชื่อพี่เนี่ยน่ากินแล้วเนี่ยน่าจะนิ่มแล้วลอง
เหงื่อแตก
นี่นะครับเดี๋ยวจะให้น้องเหนือกินไหนลองนี่
เฮ้ยเอ้ยนิ่มละ
คนที่คนเยอะๆที่คนเยอะๆแข็งๆเนี่ยอร่อยทำแบบมันซูดๆอ่ะ เป็นไร
กินน้ำก่อน เอาแล้วลอ
ไม่เผ็ดหรอกเชื่อพี่พี่เรียนมาแล้ว
งเคลือบปาก
เชื่อปากเหรอ
เคลือบปาก
ลองที่คือมันต้องซดน้ำก่อนนะจริงๆฮะ
เอา ใครสอนวะ ถามจริงใครสอน
ไม่มันต้องซดน้ำก่อนไม่ใช่เหรอ เส้นก่อนก็ได้เส้น
อ๋อกินแบบยำมันนะที่กินชิมน้ำก่อน
เส้นก่อนเส้นก่อนเฮ้ยเยอะๆดิ
ขอนิดนึงขอลองนิดนึงก่อน
ขอลองนิดนึงก่อนลอง นี่เหงื่อแตกจากอะไรครับ
อากาศร้อนครับ
เอาจิไม่เผ็ดนะ
ก็ไม่เผ็ดนะมันจืดๆอ่ะ
จืดๆเหรอ ไหน300,000โควิลจริงป่าวะ
เมื่อกี้มันฉุนขึ้นจมูกแล้วมันก็รู้สึกแสบๆแต่มันก็ไม่รู้สึกเผ็ดนะ
หน้าเรา หรอไม่รู้สึกเผ็ดจริงเหรอ ไม่คือถามจริงๆอ่ะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลย ถ้าก็กินได้เนี่ยแล้วเขาถามว่าเป็น300,000สโควิลได้ไงมันอาจจะแบบมัน300,000จริงแต่มันเป็นแบบที่คนไทยเรารับได้หรือเปล่าเพราะนั้นมันล้านสโควิลเลยเปล่าใช่ไหมเดี๋ยวเราอาจจะต้องหา
ใช่ใช่ใช่ Ghost Pepper Ghost Pepper คือร้านสโควิลของไอ้สีแดงไอ้ที่มันเป็นสีดำ
เป็นสีดำใช่ไหมเดี๋ยวเราอาจจะต้องเอามารีวิวอีกรอบหนึ่ง
อ่ะเป็นแบบแห้งอ่ะ ใช่
ลองซดน้ำดิ
ไม่เผ็ด
มีความรู้สึกไหมครับ
ความรู้สึกเหมือนมันเผ็ดอะเผ็ดเผ็ดแต่เผ็ดแบบกินได้อะมันคือเผ็ดแบบอธิบายไม่ถูกแต่มันไม่เผ็ดอะ
คือเราเป็นคนไทยที่กินเผ็ดได้
ใช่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 
เออคือแบบคนไทยกินเผ็ดเก่งอยู่แล้วใช่ไหม
ขอลองคำใหญ่ๆนะ
คำใหญ่ๆเลยเออมันไม่เผ็ดใช่ไหมโหแล้วเมื่อกี้บอกที่กลัวกลัวเผ็ด
ก็เมื่อกี้สีเหมือนน่ากลัวมากเลยคือสีซอสมันแบบมันเข้มมากมันดำปี๋เลย
อ๋อ อ๋อเหรอเออ
วันนึง นะ
อืม โอ้โห
คำเดียวเลยโคตรร้อน
โคตรร้อนแต่ไม่เผ็ดแต่ไม่เผ็ด <laughs> อะไรนะ
ร้อนมาก ไม่เผ็ด คือแบบกินได้ไม่ใช่ทรมานแบบกินน้ำอื้อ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 อ่ะมันอาจจะเป็นแบบเพราะเรากินเผ็ดด้วยมั้งถ้าคนเขากินเผ็ดไม่เป็นอาจจะเผ็ด
อ๋อ
เนี่ย
อืมอืม
ส่วนน้ำตาล
ส่วนน้ำตามอีกอ้าวตกน้ำอีก
อร่อยเฉยอ่ะเรามาสรุปกันง่ายๆนะคือไอ้มาม่าสีเขียวที่มันเป็นรสน้ำอ่ะมันจะเผ็ดน้อยกว่าที่มันเป็นสีเส้นสีดำแบบแห้งอ่ะแบบแห้งมันน่าจะเป็นไอ้ Ghost Pepper ที่มันร้านสโกวิลนะครับคือไป3เซเว่นอ่ะหมดหมดเลยเพราะว่ามันมีเขียนแปะว่าแบบสมาชิกมันจะลดเหลือ39จาก45คือท้อมากแต่บอกไปเจอไอ้น้ำนี่ก็คิดว่ามันจะเผ็ดเห็นสีมันตอนแรกมันคิดว่ามันจะเผ็ดนะแต่ที่จริงไม่เผ็ดเลยคือเอาน้ำมาเตรียมมาทำไมก็ไม่รู้นะเนี่ยน้ำเอามาเตรียมมาทำไมก็ไม่รู้คือมันไม่เผ็ดเลยนะครับส่วนวันนี้นะครับก็ไม่เผ็ดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ